ครับสวัสดีครับตู่เชียงใหม่ครับ วันนี้มานำเสนอเลื่อยยนต์ครับ สติลตัวแท้เลยครับ ครับสวัสดีครับตู่เชียงใหม่ครับ วันนี้มานำเสนอเลื่อยยนต์ครับ สติลตัวแท้เลยครับ MS หนึ่งแปดศูนย์ครับตัวนี้แท้ๆเลยนะ มีสองตัวครับ ตัวละ สี่พันแปดร้อย ครับ ตัวนี้จะแถมบาร์และโซ่ให้ครับ บาร์ใหม่โซ่ใหม่เลยนะครับ ตัวนี้แท้เลยนะครับ จะมีสแตมป์ทุกจุดเลยนะฮะ แต่ตัวนี้เปลี่ยนท่อมาให้เรียบร้อยนะ ครับ เดี๋ยวจะมาลอง test เสียงดูนะครับ อ่ะลองสตาร์ทกดสวิตช์สตาร์ทได้เลยนะลองสตาร์ทตัวนั้นดูลองสตาร์ทอีกตัว ปิดเลยปิดตัวนี้เลยเอาละปิดเลย สนใจติดต่อได้เลยนะครับตู่เชียงใหม่ตู่บริการครับ พร้อมจัดส่งเลยนะฮะสองตัวครับ ฝากด้วยครับ ตัวละ สี่พันแปดร้อย ครับ ฝากไว้ด้วยครับตู่เชียงใหม่ครับ